สวัสดีครับ ผมผู้บริหารภาคอาวุโสที่คำพรวีระวิทยาเศรษฐ์ ฝ่ายขยายงานนครหลวง 18 วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ rename นะครับ เพื่อลงทะเบียนเมื่อเข้าสู่ห้องประชุม ZOOM หลักสูตรก้าวของคนกล้าคลับของคนเก่ง ฝ่ายขยายงานนครหลวง 18 นะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ห้องประชุม ZOOM แล้วนะครับ ให้ท่านเลือก รูปคนคู่ที่มุมขวาบน ซึ่งเขียนว่า Participant นะครับ ครับเมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Participants นะครับ ซึ่งจะมีชื่อท่านปรากฏเป็นชื่อแรก ให้ท่านคลิกที่ชื่อท่านเลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูการตั้งค่าเฉพาะตัวท่านนะครับ จะมีรายการ Raise Hand หรือยกมือเพื่อให้วิทยากรเห็นนะครับ ว่าท่านต้องการถามคำถามนะครับ หรือปุ่ม Unmute เพื่อ เปิดไมโครโฟนนะครับ สุดท้ายเป็นการ Rename เป็นการตั้งค่าชื่อของท่านใหม่นะครับ เป็นการลงทะเบียนด้วย ขอให้ท่านคลิกที่ Rename นี่เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะปรากฏมาหน้าต่างสำหรับแก้ไขชื่อนะครับ ถ้าหากว่าชื่อที่ลงทะเบียนไว้เดิมเป็นชื่อนามสกุลจริงของท่าน ท่านก็เพียงใส่หมายเลขภาคลงไปข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ชื่อนามสกุลจริง ท่านต้องแก้ไขให้เป็นชื่อนามสกุลจริง พร้อมกับใส่หมายเลขภาคลงไปข้างหน้าด้วยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการแก้ไขชื่อนะครับ อย่างนี้คือคุณกรวรรณ ณัฐรมนะครับ หมายเลขข้างหน้าคือหมายเลขของภาคที่เธอสังกัดอยู่ คือภาคที่คำพรนะครับ ก็คือใช้หมายเลข 32 นะครับ ท่านก็ต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะต้องใช้หมายเลขอะไรนะครับ ต่อไปนี้เป็นหมายเลขภาคที่ท่านสังกัดอยู่ ขอให้ท่านจำเอาไว้เพื่อการลงทะเบียน ซึ่งท่านจะต้องนำไปลงทะเบียนที่หน้าชื่อและนามสกุลของท่านต่อไป ภาคที่คำพรวีระวิทยาเศรษฐ์ภาคป้อม เลขที่ 32 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 32 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาควรุณพร พงไพบูลย์กุล ภาคเจวรุณ เลขที่ 34 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 34 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคชยาภาอินมณี ภาคต่าย เลขที่ 51 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 51 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคนิชาดาธรรมวีนาสกุล ภาคตุ้ม เลขที่ 52 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 52 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคดานิชาโกมลธาดาโชติ ภาคแอน เลขที่ 55 หากท่านสังกัดภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 55 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคอนันต์คุ้มครองวง ภาคหยอง เลขที่ 56 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 56 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคสุพรรณีประสาน ภาคนิ่ม เลขที่ 59 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 59 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคอรไทยสิริผล ภาคอ่อน เลขที่ 60 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 60 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคนิชาพันธุพินโยสวัสดิ์ ภาคนิ้ง เลขที่ 64 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 64 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคฤทธิรุตสังสี ภาคเปิ้ล เลขที่ 65 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 65 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคเกษราโรจนภัทรชยา ภาคบุ๋ม เลขที่ 66 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 66 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ภาคตรงของฝ่ายชวนพิษพูนทวี ภาคกุ้ง เลขที่ 99 หากท่านสังกัดทีมภาคนี้ ท่านจะต้องใช้เลขที่ 99 นำหน้าชื่อและนามสกุลของท่านในการลงทะเบียน ทั้งหมดนี้คือวิธีการลงทะเบียนและเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องตามสังกัดของภาคแต่ละท่านนะครับ ที่สำคัญคือท่านจะต้องสมัครให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าห้องอบรมนะครับ ถ้าหากท่านไม่ได้สมัคร ท่านจะไม่มีสิทธิ์ในการแข่งขัน แม้ว่าท่านจะเข้าห้องอบรมแล้วก็ตามนะครับ ขอให้โชคดีในการแข่งขันทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ